สวัสดีครับ พบกับผม เพลิงลูกชาวไร่นะครับ วันนี้เราจะมาดูมันอายุ 2 เดือนนะครับ นี่ครับ 2 เดือนกว่าๆนะครับ แถวคอนบุรี รู้สึกจะแล้งหนักนะครับ นี่ก็กำจัดหญ้าไป หนึ่งรอบแล้วนะครับ ก็จะเห็น มีโรคใบด่างเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ เป็นดินก็จะเป็นดินลักษณะดินแดงนะครับ ดินแดงแถวเขต อำเภอคอนบุรีก็จะดินแดงนะครับ ก็ปีนี้คาดว่าน่าราคามันก็น่าจะสูงนะครับ รู้สึกว่า แรงนะครับแรงจัด แรงเยอะปีนี้ มันก็ไม่ค่อยงอกเท่าไหร่นะครับปีนี้ ท่านที่งอกก็ถือว่าโอกาสประสบความสำเร็จมีมากนะครับโชคดีนะครับไอ้ท่านที่ เริ่มปลูกใหม่ก็ไม่ค่อยงอกเท่าไหร่นะครับคาดว่าปีหน้ามันก็คาดว่าน่าจะแพงนะครับ เกษตรกรอาจจะมีโอกาส รู้สึกปุ๋ยยาก็น่าจะราคาลงมาเยอะนะครับปีนี้ ของผมก็ ลักษณะก็จะมี ตายบ้างนะครับเพราะว่าแล้งจัดซื้อต้นมันก็ราคาแพงนะครับปีหน้าคาดว่าน่าจะราคาแพงอีกเหมือนกันนะครับ ปีนี้ก็ราคา ต้นมันขึ้นสูงเป็นประวัติศาสตร์นะครับแถวบ้านผมก็แตะ4 บาท 3 บาทนะครับ น่าจะขึ้น ปีหน้าก็น่าจะหาต้นพันธุ์ยากนะครับ ท่านใดมีต้นพันธุ์เก็บสะสมไว้นะครับ คาดว่าปีหน้าก็จะราคาสูงอีกนะครับต้นมันแพงนะครับ มันก็น่าจะขยับราคาตามเหมือนกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ